แม่ค้าขายของอะไรคะ นับขวดด้วยค่ะ มีกี่ขวดลูก นี่อะไรลูก
ก็อะไร
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. แม่ค้าขายน้ำ 10 ขวดเหรอลูก One, two, three, four.
โอ้ คืออะไร
อะไรคะ
หาไข่
เอาไปขายน้ำค่ะ อ้าว น้ำล้มแล้วค่ะ มาขวดนั้นมาให้แม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันไหนแม่ค้าร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ Johnny, Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Telling lie, no, Papa. Open your mouth, ha ha ha. แม่ค้าร้องอีกเพลงหนึ่งหน่อยค่ะ แอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด แอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด ปัด ปัด ปัด
เดี๋ยวก็เลย เดี๋ยวก็เลย